สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ยายละเอียดจะพาไปทำบุญนะคะ บุญวันนี้ก็คือบุญกลางบ้านนะคะ พี่น้องป้องปายนะคะ วันนี้เรามีผัดซีอิ๊วไปร่วมทำบุญกับชาวบ้านนะคะ ชุมชนนะคะ แล้วก็ส้มตำอีกหนึ่งหม้อนะคะ แซ่บๆเลี้ยงเพลนะคะ วันนี้เลี้ยงเพลนะคะกำลังจะเตรียมตัวออกไปแล้วนะคะนี่น่ากินไหมคะน่ากินไหมคะ เยอะๆเลยทำเยอะๆนะคะเท่ากับถวายพระแล้วก็ ให้พี่ให้น้องเขาเอาไปกินนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ไปทำบุญกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดซีอิ๊วของเรานะคะ สี่กิโลครึ่งนะคะ ทำกะละมังใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปทำบุญบุญกลางบ้านกันเนาะพี่น้องป้องปายนะคะ นี่นะคะ เนี่ย เอาไปทำบุญกันค่ะ บุญกลางบ้านของเรานะคะ ให้ความร่วมมือกับ ชุมชนแล้วก็หมู่บ้านของเรานะคะนี่ ผัดกะละมังใหญ่ๆกันเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวก็ตามด้วยส้มตำหม้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ
โอ้ยคนที่เพิ่นคาดไว้เป็นเคยนั้นบ่แม่นชายกาโอยโอยเพลงโตเบอร์อ้อยเกินดนตรี สดับ ห้องเพลงนี้ คณะมีซอร้องบรรเลง เสียงเพลงแววมาเป็นภาษาพื้นบ้านเราเอง เรียกว่ากันตรึมชาวสุรินทร์ขับร้องบรรเลง ไม่ใช่ใครที่ไหนเรา จนมาพอเจ้าคนไทยเจ้าผู้งามไม่ปานแต่อายขอแนมไม่จากว่าซอยจุบใจที่เพพังราพนางคนไทย เป็นไปได้บ่ก็ได้ที่ขอไปเคียงกายท่านเจ้าบ่มีใจ รักคุณจะเริ่มคนนี้เออ
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ เอวะเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหาริตี ติ โหมีด้วยอานิสงส์ผาสาททุ่งนี้จงเป็นปัจจัยแก่อรหันต์ ทันไลไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีวิมานสูงได้สิบสองโยชน์ มีนางฟ้าหมื่นหนึ่งเป็นบริวารจุติจากดาวดึงส์ อุบัติใน ตระกูลสากยพราหมณ์มีข้าวของแปดสิบโกฏมีนามว่าพระวัมปติกุมาร ท่านเจริญใหญ่ขึ้นมาบิดาก็อภิเษก มอบทรัพย์สมบัติให้